เป็นการกระจายรายได้ทำให้คนมีงานทำนะ
พนักงานร้านข้าวแกงในประเทศไทยเนี่ยแม่ค้าคนเดียวเปิดร้านขายได้ทั้งวันเลยแต่ว่าบ้านเขานี่ก็มีพนักงานตั้งโอ้10-20
อืม
คนนะครับพี่ผม
แต่รายได้เขาไม่แน่ใจรายได้ต่อหัวประชากรสูงไหมไม่รู้
รายได้ต่อหัวของประชากรที่ผมเคยถามเขาเขาบอกว่าอยู่ประมาณ400เปียโซก
นะก็กี่บาทครับ
็น่าจะตกประมาณ200กว่าบาทไทย
ต่อวันนะต่อวันโอเค
ต่อวัน ครับซึ่งมันก็น้อยกว่าประเทศไทยแล้วก็การกินการอยู่ของเขาที่นู่นอ่ะคือเขาค่อนข้างจะประหยัดแล้วก็จำนวนประชากรของเขาอ่ะค่อนข้างเยอะ
อืม อืมอืมอืม
ทีเนี้ยเรื่องการกินของเขาอะครับเขาเคยพาผมไปกินข้าวด้วยเขาบอกว่าเซอร์โดมเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน
เซอร์โดมเลยนะ
อ๋อที่นู่นเขาเรียกเซอร์พี่ผมไปอยู่ที่นั่นผมเป็นเหมือนเป็นท่านชายอะไรเงี้ย
เป็น เป็นคุณชายเลยนะโอ้เป็นระดับเซอร์เลยล่ะ
เป็นคุณชายครับพี่ ผู้หญิงเขาก็จะเรียกมาดาม
โอ
ครับผม้ถ้าเราไปประเทศอื่นก็เราก็เป็นมิสเตอร์โดมมิสเตอร์ปิงอะไรเงี้ยครับ
มิสเตอร์โดมโอเคใช่ใช่
แต่ถ้าพี่ไปฟิลิปปินส์เนี่ย
แต่ถ้าเรากลับมาที่บ้านเรานี่ก็
นายโดมนายปิงอะไรเงี้ยครับ ครับผมที่นั่นเขาเป็นเซอร์เป็นเซอร์ครับ
เออเป็นเซอร์โอเค ได้รับการพัดยศเลยนะ
ครับขึ้นเป็นพัดยศเลยครับก็ทีมงานทุกคนก็กลายเป็นเซอร์มาเลย
โอเค โอเค
ตอนแรกๆไปก็ไม่ชินเวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราพูดคำว่าเซอร์นำเนี่ย
เออ
คือเป็นการให้เกียรติคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับแต่ไปฟิลิปปินส์เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเบเบเป็นเรื่อง
อืมอืมอืม แสดงว่าโดมเรียกคนฟิลิปปินส์ก็เรียกขึ้นเขาด้วยว่าเซอร์เหมือนกัน
ธรรมชาติมาก ใช่ถ้าเป็นผู้ชายก็เซอร์ปิงเซอร์กิตเซอร์อดัมเซอร์นู่นนี่นั่นแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ma'am
อ๋อ โอเค ma'am yes ma'am
จะเรามาพูดกับคนใต้ไม่ได้นะครับอาจจะโดนง่ายนะครับ
ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ <laughs> yes ma'am ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับพี่
อ๋อ โอเค